อือฮึ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีเต้า สวัสดีครับ ตอนนี้สามมาแรงพี่น้อง น็อตก็อยากให้หนึ่งมาแรงแต่เฮ็ดจั่งใดดี พี่น้องช่วยเข้าไปแชร์ ไปคอมเมนต์ช่วยกันหลายๆแหน่เด้อนะครับ แล้วก็ลุ้นอยู่ครับลุ้นอีหลีบ่ได้นอน <laughs> บ่ได้มีสองเครื่องเปิด เปิดที่สำคัญพี่น้อง เบิ่งเพลงจบแล้วก็เบิ่งเพลงอื่นไปก่อนจักหน่อย เปิดสลับกับกั้นน้ำตามาเต้ยก็ได้ครับ เข้าไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์หลายๆ ไปคอมเมนต์แล้วก็มันไปตอบผู้อื่นนำอิหยังซี้ครับพี่น้อง หมวดทั่วไปอยู่ที่สองมาแรง อ้าวจริงเหรอครับ มันเบิ่งจั่งใดอะ สองมาแรงและสามมาแรง อ้าวคือดีแท้ สวัสดีพี่หมวยครับ ปล่อยเพลงปานอาบุญเชียร์แชร์
ไปบอกทำไมห้องน้ำ
เข้าไปซอยดันซอยแชร์ให้หลานแหน่เด้อ โหมดทั่วไปสองมาแรง จริงเหรอครับ มันดูยังไงอ่ะ
อันเนี้ยอาบเลย
ติดมาแรงสองช่อง
ไม่มันออกมาแล้วเนี่ย
ติดมาแรงสองช่องอ่ะ
อะไร
ช่องหมวดทั่วไปอยู่ที่สองมาแรง แล้วช่องเพลงอยู่ที่สามมาแรงว่าซั่น
เออ สองมาแรงแล้วเหรอ
ยังสองมาแรงอยู่หมวดทั่วไป
เท่าไหร่แล้ว
ข่อยเบิ่งบ่ได้วะ
เขากี่มาแรงแล้ว
เอ็ดเข้าไปเนี่ย
สาม
สาม
เข้าต้องออกไปก่อนถึงเที่ยงแหละ
ศูนย์อย่างแรง
หมดทั่วไปหนึ่งมาแรงแล้วว้าย
จริงเหรอ
จริงเหรอครับ <coughs> ดูยังไงอ่ะไอ้โพบบ้างไงเนี่ย เพราะว่าหมดทั่วไปหนึ่งมาแรงเหรอพนักเบิ้งจังไหน
ก็หมดทั่วไปใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ไวไฟ
เอาคอยไล่สด
ไวไฟบ่ได้วะ
คอยไล่สดด้วยคอยเบิ้งบ่ได้เฮ้ยบ่เป็น หนึ่งมาแรงเหรอครับเพิ่นว่าหนึ่งมาแรง
สองสอง
เนี่ยพี่น้องสองมาแรง ไปครับไปล่ำครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งฮอด ไปแม่สำเนียงครับ ขอบพระคุณมาลัย ล่วงหน้าจาก พี่เหมยนะครับ คอยปั้นดันขอบคุณครับ
หมดก็ไปยังอยู่สองอยู่นะ
สองมาแรงมาเอาโทรศัพท์เครื่องหนึงให้อ่านเนี่ย คำแพง สองมาแรงและสามมาแรง
สองสาม
ฮะพี่อุ้งอิมว่าไงนะ พี่อุ้งอิมทักมา
ทุกคนครับดันให้มันหอดหนึ่งมาแรงด้วยครับ
กินอะไรกัน
ทำไมขโมยอ่ะ
มูเลย
ตะวันแดงมุกดาหารสั่งแกะโน้ตนะจ๊ะ
เลิศ
ทำไมขโมยกินของเขาอ่ะพี่
ของใครอ่ะไม่รู้ดินึกว่าพี่ ของใครอ่ะ
ของเขาอ่ะ
I'm sorry
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะถ้าเขาวางยาตายคงตายแล้วอ่ะ
ทำไมเขา
เลยอ่ะเป็น MV แล้วเห็น MV แล้วยิ้มเบิ่งพี่น้อง ล้างบ้านน่าจะหลายแสนแล้วไวมาก
เดี๋ยวครับ เขาเคยมากินของนี่เหรอ
ก็คือกระทงเดี๋ยวเรามัน
กระทง
กระทงเอากระทงอ่ะ
ไม่รู้
ปังปังขอบคุณครับ แม่มารีสวัสดีครับ Happy Birthday แม่มารีด้วยนะครับบ้านท่านได้ส่งบิน
กระทงอ่ะ
นักร้องชายแก่ตั้งแต่ teaser ออกมาแล้วจ้าพนามี <laughs> ขอบพระคุณตะวันแดง มุกดาหารด้วยนะครับ
น่าอร่อยไหม เอามาจากไหน
พี่ตามมาให้เมื่อวานแต่มีคนขโมยกินเนาะ
เดี๋ยวมาแรงแน่ๆยังไม่แน่ครับยังไม่กล้าการันตีเพราะว่า
เราคิดแบบ
ก็หวังอยู่ครับ หวังลึกๆ ถึงเวลาแล้วพระเอกวัดเพลงเพราะฮัลโหล
เก็บของในหาสัตว์แล้วเดี๋ยวมันจะเหลวอยู่โอ้ย เปล่าเปล่า
กี่คนไปคอมเมนต์หรือยัง
เดี๋ยวเราจะได้ออกไปก่อนนะ โอ๊ย
อืม ต้องอันนี้มา จะไปซื้อย่ำไหน
นี่คืออะไรวะ
300,000 ซับหนึ่งมาแรง ไม่เกี่ยวครับ อันหนึ่งพี่น้องแห่งว่า <coughs> 300,000 ซับถึงจะติด3มาแรง 500,000 ซับถึงจะติด2มาแรงอีกอย่างสักอย่าง ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <coughs> หมดเข้าไปติด2มาแรง ไม่เกินเที่ยงคืนหนึ่งมาแรงแม่นบ่พี่น้องด้านพี่หมวย โอนเงินให้หลานสาวก่อนขอเงินไปเที่ยวอั่น งานกองยาว
Happy birthday to you
Happy birthday หายตื่น
เอ้ามันเกิดไม่มารีไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ้าทำไมไม่แฮปอ่ะ
แฮปแล้วเมื่อกี้ไงแป๊บนึง
เหรอ แม่สมมติว่ามีเทียนแล้วกันนะแม่นะ เอาแม่เป่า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 
แม่
อุ้ยเทียนดับแล้ว
เอ้
เอ๊ะแม่เออ
Happy birthday to you <coughs> โอ้ตาย
สมมติว่าแม่ตัดเค้กแล้วกันนะแม่เฮ้ยแม่ตัดเค้กแล้วกินได้แล้ว กินเลยนะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
สมมติเกิดแม่มารีนะครับ
ตามสถิติภายใน 12 ชั่วโมง
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ถ้า 3.5 แสนวิวติดหนึ่งมาแรง อ๋อ <coughs> เพลงเพราะมากขอบคุณครับเอ้ยเอาอยากจะหอม มาหอมยัง ไปดันเพลงต่อ แม่นครับซอละไม่เกินวันนี้ติดหนึ่งอุ้ย บ่กล้าการันตีอีหลีพี่น้อง ทั่วไปหนึ่งมาแรงแล้วโหมดเพลงไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้
มันมาแรงอยู่เหรอ
ทั่วไป ทั่วไปสองมันดูยังไงอ่ะ
อุ้ยไปก่อนนะเธอ
ฮะ
ต้องโกแล้ว
เอ็ดเสร็จแล้วเหรอ แล้วเหลือใคร
ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จอะตอนเนี้ย
เอา
เพราะว่า ลูกสาว
เจอกัน
100 โลแต่เดินทาง2 ชั่วโมงกูงงมากเลย
เอาก็เดี๋ยว2 ชั่วโมง
เออแสดงว่าทางลำบากไง
ทางตรงดีเปี้ยเลย
เหรอ
ออกอัน พยักตรงเลยแล้วก็
ทำไมมัน2 ชั่วโมงอ่ะ
เลี้ยวซ้ายไปอัน
พี่กาอีเจส่งมา
สุรินทร์
1 ชั่วโมง56 นาทีอ่ะ
<coughs> ก็สิฮอดปานนั้นวะ มันอยู่แก่ใดหลืบใดของสุอัน
โอ้ยเอาเหลือ
น้องโคตรดีใจเลยแบบว่า
ออกไปแล้วลอกเลย
3 ชั่วโมงแรกปุ๊บเด้งขึ้น12มาแรงแล้วแบบอู้ย ออกไปดันวิวต่อ <coughs> ฟังเบิดหมดเลย FC อุ๋งอิงมาช่วยดัน ขอบคุณ FC อุ๋งอิง FC เต้าหยอง FC คุณจินจัง FC น้องนัทด้วยนะครับ เพลงพม่า MV น่ารัก
นี่ไม่ตุยหรอ
ฮะ
ลงมาคอมเมนต์ในสันว่า
อะไรนะ
น้องนัทคือไหเตาหยองมาจีบกีฬานั่นคนธรรมดาต้องพิเศษด้วยนะ
อ่ะ <laughs> หักต่อมาแล้ว
เอาอีกต่อเลย
เนี่ยบางคนก็ว่าหมวดทั่วไปขึ้นติดหนึ่งมาแรงแล้ว ช่องกระชาอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง เหลือใครบ้างเหลือเมย์เหรอ ลุ้นติดหนึ่งมาแรง
เห็นยัง
ฮะ
เห็นยัง
ยัง
เฮ้ย
หนึ่งมาแรงประเทศไทยแล้วครับดูยังไงอ่ะ
ใส่ดูดิ
หมวดทั่วไปไหม มันบอกว่าหมวดทั่วไปติดหนึ่งมาแรงแล้ว
มันบ่เป็น
เข้าไปยังไงอ่ะ
ไป
ดูไม่เป็น เบิ่งจั่งใดพี่น้อง
ที่สอง
หนึ่งมาแรงแล้วนี่เพิ่นคือว่าหนึ่งมาแรงแล้ว
นี่มันขึ้น
เบิ่งจั่งใดบอก
นี่ก็ได้เนาะ
สอนแหน่สอนให้เบิ่งแหน่ หนึ่งมาแรงแล้วจ้าพะนะเอา พี่น้องเบิ่งจั่งใด หรือว่าเน็ตตัวข่อยช้า <coughs> โอ๊ยตาย อาจจะเวฟอิหยัง ฮะ ไข่ไก่อิหยัง แตกโอ๊ยพ่อใหญ่
จอพูดเลย
มันระเบิดแล้วนะจะสิกินอิหยัง อ้ายมันระเบิดใส่แล้ว
จอพูดเลย
โอ้ย แตกระเบิดแล้วนั่นน่ะ ถ้าซานบ่รู้เรื่องอิหยังอีก
จอไอ้พวกมันออกแล้วมันคือขึ้นอยู่ที่สอง เปิดสองเดือนเลย
สองนั่นผู้หนึ่งก็ว่าสองผู้หนึ่งก็ว่าหนึ่งตั๋วแต่ข้อย
นี่เหรอ
อัน หมวดทั่วไป
สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ช่องของ วัฒน์ ลำเพลิน OFFiCIAL นะครับ เรามาเจอกันรอบดึกๆก่อนที่จะออกไปงาน
โอ้โหเอาต่อเลยเหรอเอา
โอ้
กดที่เพลง
ไม่
กดที่เพิ่มเติม
เท่าไหร่แล้วอ่ะตอนเนี้ย
ครับ
ว้า
โอ้ย
ย
มากกับมามากมาหยังเลยเนาะ
I am sorry sorry อุ้ยเราอย่าวีนะเราเป็นพระเอกดังนะ
โอ้ยดังพระเอกดังมือเมื่อ
เออ สุดๆตอนนี้กี่วิวแล้วพี่
นี่ แล้ว มาแรงกดมาแรงมันบ่อันนี้อยู่ในโหมดทั่วไปนี่มันอันดับหนึ่งอันนี้อันดับสองคันกดหมวดเพลงนี่มันสิขึ้นหนึ่งสองสาม
อืม <coughs>
อันดับสองคืออะไรตอนนี้
ถ้าเขา YouTube ติ
นี่ไง
เขาอีหยัง
เข้า YouTube นี่แหละ
เขา YouTube สอนข้อยแหน่ก็ไปจั่งใดก่อนทั้ง
อืม
อืม
นี่
มาแล้วอ๋อ
นี่ที่หนึ่งที่สองถ้าเพลงหนึ่งสองสาม
เพลงอยู่ที่สามสอง
สองเพลงอะไรพี่ตอนนี้ สองเพลงอังกฤษ
สองเป็น <coughs> เพลงอ่ะอิสปะเสชบะชนะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะยอดวิวอ่ะ
2,800,000
เท่าไหร่เอ้ย
โอ้ตุนผู้ พ่อใหญ่โอ้ยข้อยบอกว่าเป็นว่าไปปิดแล้วแหม่
เอามาเรียนปิดแล้ว
อะไรอ่ะ
โอ้ ยแล้วไปเวฟจังสั่นใส่เนาะสู
อีหยังอ่ะ
ไข่
แล้วมันมากินปานนั้นติว่าแต่ถอเหรอ
ไพ่แตก
บ่แม่นมันมีหู้เหรอได้ไข่มันลาวเหรอไหม
ไอ้สแม่นบ่ได้หนังสือค่ะ
บ่แม่นไข่มันลาวเหรอเด้มันมีหู้มันแตกไปแล้ว
มีแล้วอ่ะ
ลาวฮู้มันจะเป็นบ้าติเขาบ่ให้เวฟแนวหมู่นี้
เรียนอยู่นี่
สแม่นบ่ได้หนังสือครับผู้ใดพาเวฟไข่หน่วย
เซ็ต เซ็ตเด้อสมสันเหม็นเดาเลยดิ
เน่าละเหม็นล่ะนี่จะถอดปลั๊กเช็ดออกเลยนี่เลยเริ่มจะโมโหแล้ว
อยากเลย
แซ่บหยังกินแล้วข้าวเหม็นคือตุ้ยๆขึ้นรถอย่าไปหากินข้อยสิฮากเก็บเอาถิ่มเลย
สองอย่าง
ยังครับกินแล้วมันบักข้าวมื้อหนึ่งให้เขาจมใส่อันนี้ซะต่อมื้อนึงก็กินหนังควายอยู่ในรถมึมงึมเหม็นอีหยังเหม็นอีหยังยังเอาไปใส่กองรองไว้
บ่แม่นหนังงัว
งัวนั่นล่ะหนังงัวหนังควายนั่นล่ะกินแต่แนวเอ้ยเว้าแล้วก็สูนอันนี้สิมากินไข่ห่างห้างไข่อันนี้อีก
ใครข้างบนอ่ะ
บ่ไข่ไก่
เอามาแต่ไสนั่นไข่ไก่นั่น
ไข่ไก่เก่าอยู่ในตู้เย็น
เอ้
แต่ปีใดบุ
ยจักอิหยังเนาะเดี๋ยวสิตายญ้อนหิวเหม็นกุ่มออกมาอยู่บัดนี้พี่น้องอร่อย
บ่เน่าหรอก
ปากมันคือจืดเหรอ
มันบ่มีไข่
อุ้ยเรื่องยากยากเลย เอาอิ๋วไปไหนอ่ะ อาบน้ำเหรอพี่ รีบอาบนะเดี๋ยว
ไผพาเวฟไข่อีหลีพี่น้องข้อยเกิดมาข้อยฮอก็นี่ล่ะ มีไข่แล้วก็มีอั่น เวฟมาม่าบ่ อันหนึ่งน่ะ มื้อนั้นหลานเวฟน่ะแตกโป๊ะเต็มอัน
ไป
มาม่าเวฟได้เด้ล่ะ
นั้นอยู่
เดฟได้ตอนไม่ต้องเบิง ถ้ามันเกินมันก็อันนั้นเด้ ก็แห้งติดถ้วยเลยเด้ใหม่เลยเด้
มาม่าครับหนู
เออ
มึงวันนี้เหม็นออกมาบัดนี้ มาสูนให้ซ่าๆ ยากก็สิยากโพดโพโลพะงาน ว่าบ่ให้ข้อยจ่มมันก็บ่เป็นตา ข้อยก็จ่มจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ว่าจะไม่มีแล้วนะหมอ
ว่าจะไม่วีนแล้ว
ร้องมาแรงเลยเนี่ยจุดถูก
อันนี้แบบ เขาอาจจะตะเนี่ยจะนอนพี่น้องเพราะมากันหลายคนนะครับก็เลยไม่ได้เถียงไม่อะไรเลย
ซาซายายังเหรอ
ตั้งใจพยายามมาก
นี่ล่ะพี่น้องเขามาฝากนะครับเขามาฝากให้พี่น้องไปกดไลก์กดแชร์ซอยอีกจักรอบหนึ่งแหน่นะครับ ไลก์ดู๋ๆแชร์ดู๋ๆแล้วก็
ให้เพิ่นไปวิจารณ์
ไปคอมเมนต์แหมไปคอมเมนต์ โอ๊ยเสียงเหมือน เยี่ยวรดสังกะสีเลยนู่นนี่นั่นไป พิมพ์ <laughs> โลดพี่น้อง ไปเขาเอิ้นว่าไปวิเคราะห์เพลงให้ซอยแหน่สมกับคืนนี้หนึ่งมาแรงแน่นอน พี่นิดหน่อยเหรอนี่หรือใคร ตอนนี้ล่าสุดทั่วไปหนึ่งมาแรงหมดเพลงสามมาแรง ตะวันฉายหนึ่งมาแรงอยู่ครับ MV น่ารักขอบพระคุณครับหมดทั่วไปสองมาแรงบ่เกิน3 ทุ่ม <coughs> พี่แม่นมณีวันครับยังหนึ่งมาแรงอยู่นะครับ
อันมาไล่บอต้องมาแรงในหมวดไหนน่ะ
<coughs> อะไรนะ
อะไรนะ
มาไล่8,000ต้องมาแรงในหมวดไหน
หมดทั่วไป
จะบอกว่าติดมาแรงไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อติดมาแรง
ถ้าบอกจะว่าติดมาแรงจะให้
ติดหนึ่งมาแรงบ่จัว
8,000หรือว่าหนึ่งมาแรง
ติดหนึ่งมาแรง
อีกหนึ่งมาแรง
หนึ่งมาแรง
ต้องหนึ่งมาแรงเท่านั้น
ในหมวดไหนล่ะ
ว่า เอามันมีตอนนี้มีหนึ่งมาแรงในหมวดอะไรบ้างอะ
ทั่วไปครับพี่ เพลงคือจอจงเลย
เออ
ครับหมวดทั่วไปมันก็สิมีทุกอย่าง
อย่าเม้นมั่วครับตอนนี้ขอร้อง
แต่คันลงเก่าๆมันสิอยู่ในหมวด
ตอนนี้ทั่วไปสองเพลงสาม
ช่องสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
พี่น้องตอนนี้3มาแรงแล้วนะครับ
อะไร เม้นไปโลดแม่นหยังก็เม้น นี่ลงไลฟ์เพื่อสิไปปั่นวิว ใช่ ตอนนี้ต่างชาตินึกว่ามันว่าบ่แม่นตอนนี้ต่างชาติดูสองสามช่องเออใช่
แต่ว่า ว่าหันก็จะ ได้กินอิหยังเน่ากันเนาะข่อยบ่ได้กินหยังเลยตอนข่อยตันดังแห้ง บ่ได้กินหยังเขาว่า2-3มื้อแล้ว
เป็นโควิด
ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามา
เอาพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลฟ์เด้อให้พี่น้องไป
ช่วยเชียร์ช่วย
นี่ล่ะวัดมาเว้านี่ล่ะให้พี่น้องไป ซอย
ชม
กดคอมเมนต์กดฟังเพลงอีกรอบแล้วก็แชร์
รับชมแล้วก็แชร์ไลค์คอมเมนต์เพลงพี่วัดศิวดล
หลายๆนะครับพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆนะครับตอนนี้สามมาแรงแล้ว
แต่ว่าอันที่มาแรงอยู่ตอนนี้หมวดทั่วไปมันเป็นไลฟ์สดเด้
คาลัม FC เนาะ
เป็นถ่ายทอด
เออ
คาลัม
สด
เอาถ้าจบล่ะ
ฮะ
FC
ถ้าจบแล้ว
ไม่ถ่ายไว้ถ่ายทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คาลัม FC
อ๋อ
มันก็เลย
ฮะ
ศิลปินต่างๆที่อยู่ใน
มีกระแส
ให้เตรียมไว้แต่เมื่อวาน
MV เต้าหยองจูนชินจัง
ชั่วโมงกว่า
พี่หึ
มวย
เหรอรายการมวย
แล้วก็โดยเฉพาะนี่ละ
ขออนุญาตเก็บของนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเด้อ
อยากคาลัม FC ของพี่วัฒน์ศิวดลด้วยนะคร
บ๊ายบายครับทุกคนครับ
ับ
โชคไปปั่นต่อแค่นี้แหละ <coughs>
ทีมงานวัดศิวดลนี่คือแบบ นั่งรวมตัวแบบปั่นยอดวิวเลยนะทุกคน